ดูขาออกนะวิตกาโดโซชินภัทรลีออเนลสันโบนิยาชนภัทรพุ่มแก้ว
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
หัวใจ
อัครวินสวัสดี
และล่าสุดนะครับหนึ่งคนที่ไปแล้วคือฟิลิเป้โมริมปล่อยออกเยอะมากบอกเลยว่าโคตรน่าเป็นห่วง
<laughs> ปีนี้มันเหมือนต้องเอาตัวรอดเอาตัวรอดโดยที่ไม่ต้องสวยงามมีเท่าไหร่เล่นเท่านั้น เล่นเท่าที่มี
ครับคือตอนนี้ตำแหน่งเดียวที่โอเคอะเฟย
อ่ะ
คือเฟยเนี่ยต้องเป็นเดอะแบกของทีมแล้ว
ใช่เฟยคือตัวแบบ
ต้องเป็นเดอะแบกแล้วเพราะตัดสินใจอยู่ต่อ ก็ต้องเผื่อใจไว้หน่อยนะแฟนๆของกวางโซ่งนะลีโอเชียงรายหน่อยก็แล้ว
ใช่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 
โอ้โ
กัน
อือ
หอันเนี้ย
โอ้โ
หือ
ผมบอกเลยว่าโคตรน่าเป็น
ห
<laughs>
ห่วง
อ้าวนี่นะตามรายชื่อที่เรามีตอนนี้ที่เข้ามาเนี่ย รณยศ มิ่งมิตรวัน
อืม
เฟลิเป้เวโลโซสันติภาพแย้มแสนอธิบดีเอติรัตน์บิโรซิมากับจากลำพูนจับจากลำพูนเพราะหมดสัญญายืมตัวเนาะ
อืม ใช่
ครับ
เนติธรแล้วก็ภาสกร
ที่เจ๊
เอาตรงนะ ใคร
คือที่เจ๊พูดมานะอย่างทางฟิลิเป้เวโรโซ
อืม
มาจากหาดใหญ่อะ ถูกไหม
นั่นน่ะสิใช่
ใช่ครับ
โอเคเราไม่ได้ปรามาส
ทีสาม เข้าใจ
แต่พอการยกระดับมันคือมันข้ามขั้นเลยนะ
มันเร็วไปนิดนึงเร็วไปนิด
ใช่
ข้ามขั้นจาก 1 2มันข้ามมาเลยอ่ะ
นึง หนึ่งไปสองสาม
จาก3มา1เลยอ่ะ
อืม
ใช่
อันนี้ก็น่าคิดแล้วทีเนี้ยดูขาออกนะวิตกาโดโซชินภัทรลีออเนลสันโบนิยาชนภัทรพุ่มแก้ว
ผมเลย โอ้โห โอ้โห
หัวใจ
อัครวินสวัสดี
และล่าสุดนะครับหนึ่งคนที่ไปแล้วคือฟิลิเป้โมริม
อืมใช่ย้าย
ใช่ใช่
ซึ่งฟิลิเป้โมริมเนี่ยหลายคนตกกระจายมากเพราะว่า
ออกมาแล้ว ไม่นะไม่มีข่าวอะไรเลยไม่ดีอะไรเลย
มันไม่มีข่าว
เหมือนเขาจะแบบมีปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายใช่ไหม
เออเข้าใจ
เอาง่ายๆครับตอนนี้นักเตะของเชียงรายที่โดน บอกเลิกสัญญาเพราะหนึ่งเลยเขาคุยกันตามตรงว่า
อืม
ถ้าคนไหนเราไม่สามารถจ่ายเงินเต็มจำนวนได้เกิน3เดือนขึ้นไป
อืม
คุณออกได้เลย
คุณอยู่หรือเปล่าล่ะ
ย้ายได้เลยย้ายได้เลย
อันนี้คือคุยกันแมนๆ
ก็แฟงๆเลย
ซึ่งก็โอเคเขาก็โอเคออก
ขอ
อืม
ดังนั้นจะเห็นว่าปล่อยออกเยอะมาก
โหดมากโหดมาก
อืม
มัน
พี่จุนมองตลาดซื้อขายนักเตะของเชียงรายยังไงพี่
คือพี่มองหลังจากที่ประธานท่านเขาให้สัมภาษณ์
อืม
นะแล้วก็ฟังคำพูดนะที่บอกแล้วว่าปีนี้มันเหมือนต้องเอาตัวรอดเอาตัวรอดโดยที่ไม่ต้องสวยงามมีเท่าไหร่เล่นเท่านั้น
อืม
เล่นเท่าที่มี
ครับ
แล้วในมุมกลับกันพอพูดคำนี้เล่นเท่าที่มีเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องมาแน่ๆคือเรื่องของเกมรับ
อืม
ต้องพึ่งเกมรับเป็นหลักนะตีหัวเข้าบ้านอ่ะโอเคอ่ะโอเคอาจจะเกมอุ่นเครื่องไปยิงอะไรเคเหลาเขาทีม
อืม เคลางเคลาง
ไม่ใช่ทีมเลยนะ
เคลางเคลาง
โอเค
โอ้โห
นะยิงไป
เคลางเคลางยูไนเต็ด
เขา
หกลูกแต่ถามว่า
คเหลาเคลงขลุงคือ
ในมุมที่พี่ห่วงอ่ะคือในเรื่องของเกมรับเนี่ยมันยังหาจุดที่ลงตัวไม่ได้การเสียคู่เซนเตอร์ที่เป็นหัวใจของเกมนะแล้วใช้เด็กที่จะมาเป็นแกนอ่ะ
อืม โอ้โห
อืม
มันไม่มีทางที่จะเอาเด็ก19 20มาเป็นหัวใจได้หรอก
อืม
อืม
เออ
นะมันยากมากแล้วถามว่าความพึ่งบิวเองเนี่ย
อืม โอ้บิวก็ง่อมแล้ว
38 อ่ะ
มันได้บางเกม
จริงจริงพี่จุน
แต่จะทุกเกมก็ไม่ได้นะแล้วทีเนี้ยโอเคคีจิมินเองพี่ชอบนะพี่ยังอยากได้ว่าเขาเป็นทุกอย่างเล่นเป็นตัวสำรองก็ดีเล่นเป็น
อ่า ใช่ใช่ ตัวจริงก็ดี
ตัวจริงก็ดีแล้วตอนเนี้ยมันก็ต้องเป็นแกนแล้ว
อืม
อืม
นะถึงเวลานี้แต่ตรงกลางเนี่ย ถามว่าณเวลานี้โอเคจะใช้ใครอ่ะ ยังเนี่ยพอนั่งดูรายชื่อแล้วโอเคแวซูล่าเองไหม ทัศนัย
คือตอนนี้ตำแหน่งเดียวที่โอเคอ่ะเฟย
อ่ะ
คือเฟยเนี่ยต้องเป็นเดอะแบกของทีมแล้ว
ใช่เฟยคือตัวแบก
ต้องเป็นเดอะแบกแล้วเพราะตัดสินใจอยู่ต่อ
อืม
กลางคู่
อติคุณกับจอนาต้าไหวไหมพี่จุน
ได้แต่ว่ามันจะไปกดคู่ต่อสู้ไม่ได้
อืม
ก็ได้ตามทรง
ใช่
อ่า
ได้ตามทรง
ใช่ โอเคมนตรีพลสวัสดิ์พี่ก็เห็นโอเคนี่คือคุณภาพด้านข้างได้นะมีประสบการณ์
วิงขวาโอเค
แบ็
วิง
การเล่น
คขวาแบ็คขวา
ซ้ายสนุกรานก็
ได้
ประสบการณ์สูงแล้ว
ได้
ได้
สุริยาก็ได้เนี่ยด้านซ้ายเขาไปโลอยู่ทางซ้ายเยอะนะ
ใช่ใช่ อืมอืมอืม
แล้วตรงกลางก็ที่เสกสิทธิ์เนี่ยพี่ก็ยังมองว่าการใช้ศิวกรเองไอ้เจ้าเฟยเองยืนคู่กับสลับกันกับไอ้เจ้าเสกสิทธิ์เนี่ยเหมาะ
อืม
ใช้สองคนนี้มีประโยชน์
อ่า
อืม
มันแค่หากลางตัวรับตัวหนึ่งที่ปักหลักให้
อืมอืมอืม
ตอนนี้ไม่มีกลางตัวรับที่เป็นธรรมชาติที่ดีและพึ่งใจได้
เออนั่นน่ะสิ
กลางรับถ้าดูจากตรงเนี้ยที่พอจะเล่นได้ ก็น่าจะเป็น อธิบดี
อ๋อ
อธิบดี
พอเล่นพอเล่นได้กลางรับเอาก็ได้
อืมอืม
แต่ว่าเขายังไม่ใช่ธรรมชาติที่เป็นตัวแจกบอลเก่งไงเขาเป็นตัวตัด
อืม ใช่
อืมอ่าอ่าอ่า
มากกว่าเป็น hardcore
ใช่เป็นฮาร์ดแมน
แต่ก็ไปดูแหละว่าสไตล์การเล่นที่บอกตีหัวเข้าบ้านนะเหมาะเขาเป็นตัว
เออ
aggressive ที่ดีนะเจ้าเฟยเองก็ออกบอลได้ข้างบนไอ้เซ็กซิก็จะเป็นตัววิ่งได้ดีแต่ทีเนี้ยหน้าเป้าโอเคถ้าจะใช้
อ่า
โรซิม่าค้ำแล้วก็คิมจีมินเล่นเป็นวิงขวา
อืม เออ
ก็เหมาะสมนะแล้วสนุการเองก็เป็นทีนี้สนุการจะเล่นแบ็คไหมล่ะ
ก็เติมสูงได้ถ้าแบ็กก็เป็นสุริยาไปให้สุริยาเล่นตัวบน
คือ ก็เนี่ยมันก็เป็น shape 4ได้มันก็เหมาะนะแล้วปีกกับตำแหน่งมาก็เป็น6-3-1ก็เหมาะอะเพราะว่าเขาบอกว่าเขามีเท่าไหร่เล่นเท่านั้นอะ
อืม อ่า อืมอืม
แต่แฟนบอลหลายคนบ่นว่า คือไอปีที่ผ่านมาก็ดูไม่สนุกแล้วนะแล้วถ้าว่า
ในบ้านอะ
ไอปีเนี้ย
จริงจริงจริงเข้าใจ
อันนี้ผมก็ไม่ได้ปรามาสนะแต่คือเราพูดตามตรงว่าไอปีที่ผ่านมาก็ตีหัวเข้าบ้าน
อืมอืม อืม อืม
ไอปีเนี้ยก็ยิ่งกว่าตีหัวเข้าบ้านอีกอ่ะ
อันนี้น่าจะแบบตีบ้านในหัวเลยอะดูแล้ว
แต่มันเป็นสไตล์เขานะคือเล่นให้ทีมคู่แข่งอึดอัด
น่าเห็นใจเนาะ น่าเห็นใจจัง
จริง
ใครเล่นกับเชียงรายเนี่ยอึดอัดทุกคน
อืม นี่อดีตแชมป์ไทยลีกนะจ๊ะ
ใช่
ใช่
อืม
กลายมาเป็นทีมอันนี้ต้องขอโทษพี่ฮั่นนะกลายมาเป็นทีมระดับธรรมดาไป
อืม
ตอนเนี้ย
แล้วอ่ะ
เอาถ้าพูดถึงตรงเนี้ยมันคือตรง
ใช่
กลางตารางแล้วนะ
เผลอๆกลางอ่ะจะค่อนมาทางล่างหรือเปล่ายังไม่รู้ด้วยซ้ำ
แต่ ทุกปีที่ผ่านมาเชียงรายไม่เคยไม่เสียสตาร์แต่ทุกครั้งเสียสตาร์
เออ รอดได้หมด
เขาก็ไม่เคยเกินอันดับที่5
อืมใช่ใช่ใช่
อืมคุณภาพเขามี
ดังนั้นปีนี้ผมว่าเป็นปีที่
เสี่ยงที่สุด
มันบ่งบอกเลยว่าระบบเชียงรายมันดีหรือไอตัวตรงเนี้ยมันเล่นได้ปีนี้สำคัญมาก
เออ
อืม
อ่ะ
อืม
เดี๋ยวว่ากันนะเพราะว่าถ้าเกิดระดับหัวเรือใหญ่บอกว่ามีเท่าไหร่เล่นเท่านั้น
จิตใจ อืม
อืม
ก็ต้องเผื่อใจไว้หน่อยนะแฟนๆของกวางซ่งนะ
ใช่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 
โห
เผื่อใจไว้หน่อยนะ
แต่ผมก็ยังมองสภาพบิวไม่ออกพี่จุน
น่าสิ
38 ปีเจ๊
แกจะแบกไหวเปล่า
<laughs> คือมันได้ finishing ได้ประสบการณ์แต่คนที่มาเล่นร่วมทำไงให้บิวมีราคาตรงนี้สำคัญที่บอกว่าคิมจีมินเองหรือว่าเศรษฐสิทธิ์เองหรือว่าศิวกรเอง
อืม
อืม
สี่คนเนี้ยถ้า ทำ passion ในเรื่องของเกมรุกไปเลยสี่คนเนี่ยไปพึ่งข้างบนเอาที่เหลือช่วยกัน
อ่าคือเล่นความสามารถเฉพาะตัวไปเลย
ใช่
อ่า
สามตัวนั้นอะแล้วให้บิวคอยจบ
ใช่
อ่า
อย่าไปหวังเกม pressing อย่า
ประหยัดพลังงานไว้ อ่
อ่า
ไปหวัง shape เกมกับ
าเออ
อ่
ตำแหน่งอะไรเงี้ย
อ่าโอเคโอเค
า
โอเคอ่ะทีนี้ล่าสุดก็อย่างที่บอกไปชนะเขลางยูไนเต็ดไป 6-0 บิลแฮตทริกนะจ๊ะ
อืม
อืมเห็นไหม
แล้วก็มีสนุกรานมีเฟลิเป้แล้วก็เนติธรยิงประตูได้นะ
อืม
ใช่ครับ
ถามพี่จุนคาดหวังจากที่พี่จุนวางๆเนี่ยจะ 4-2-2 4-2-2-2 4-4-2 6-3-1 อะไรเนี่ย
ครับ อ่าฮะโอ้
พี่จุนมองว่าเชียงรายจะอยู่ตรงไหนของไทยลีกฤดูกาลที่จะมาถึง
ถ้า1 ใน 8
1 ใน 8นะ
อืม
พี่ว่าประสบความสำเร็จถ้าปีใน
อืมอืมนะ
เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
ครึ่งเล็กนะ แล้วถ้าเกิดเล็กสองขยับตัวผู้เล่นต่างชาติได้พี่ว่าเขากลับมาถ้ามีเม็ดเงินเข้ามา
หรือว่าเลข 2 ใช่ไหมเผื่อเลข2จะพัชผู
ใช่ ใช่
ไทยลีกไปดิวสปอนเซอร์ใหม่มาได้หรืออะไรเงี้ยว่ากันไป
อืม ใช่พี่ว่าทางท่านเองประธานท่านเองเขาฉลาดในเรื่องของการฉกผู้เล่นเก่ง
อืม
ในเรื่องของเมื่อไหร่ทีมขาดอะไรใช่
ยืมตัว อ่า
เราเอาไปเทรดเอา
อ่า
ทีเนี้ยพี่ว่ามันจะกลับมาในเลขสองได้ถ้าเขาเห็นว่าเติมได้
โอ